สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับ อี พี วันนี้ก็ยังคงอยู่กับซีรีส์การรีวิว Cmmg Banshee เอ็ม เค โฟร์ ขนาด เก้า มิลลิเมตรนะคะ บอกเลยว่า อี พี วันนี้เนี่ยเป็น อี พี พิเศษเลยค่ะ เพราะว่า Banshee ที่วิวจะนำมาเสนอในวันนี้นะคะ เป็น Banshee อีกหนึ่งกระบอกที่มีเอกลักษณ์การตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลือกของแต่ง แล้วก็เรื่องของตัวสีนะคะ ที่เป็นสีที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันทั่วๆไปสักเท่าไหร่ เรื่องของแต่งเนี่ยที่เขามา matching กับตัวสีปืนเนี่ยมันพอดีแล้วก็ลงตัวมากๆเลยค่ะ พูดขนาดนี้แล้วทุกคนน่าจะอยากเห็นละเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะว่า Banshee ที่วิวจะนำมารีวิวในวันนี้เนี่ยคือกระบอกไหนไปไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ทาดาทุกคนคะ และนี่ก็คือ Cmmg Banshee เอ็ม เค โฟร์ ขนาด เก้า มิลลิเมตรที่วิวจะนำมารีวิวให้กับทุกคนทางบ้านได้รับชมนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอกมากๆเลยนะคะ ที่ได้นำปืนกระบอกนี้มาให้วิวรีวิวให้กับพี่ๆทางบ้านได้รับชมกันค่ะ มาดูภาพรวมของ Cmmg Banshee กระบอกนี้กันค่ะทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะคะ ก็คือสีของตัวปืนตัวนี้เขาทำสีมาจากโรงงานเลยค่ะ สองส่วนที่ทำก็จะมีในส่วนของ upper แล้วก็ lower ค่ะ ซึ่งสไตล์สีการแต่งที่พี่เขาเลือกใช้เนี่ยจะเป็นแบบ two tone นะคะ ระหว่างสีดำแล้วก็สีเขียวค่ะ ก็สำหรับสไตล์การแต่งแบบ two tone นะคะ ทุกคนมันจะไม่ได้เป็นสไตล์การแต่งที่แปลกหรือแหวกแนวอะไร ซึ่งก่อนหน้านี้ทุกคนก็เห็นว่าวิวอ่ะเคยรีวิวแล้วก็นำเสนอ Cmmg Banshee ที่มีสไตล์การแต่งแบบ two tone ไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจของการแต่งสไตล์ two tone ของกระปืนกระบอกนี้ก็คือ อันที่ทุกคนเคยเห็นกันนะคะ ปืนส่วนใหญ่ทั่วไปถ้าเป็นสีดำเนี่ยเวลาการเลือกของชิ้น part ของแต่งเล็ก ๆ ที่มาประกอบเนี่ยเขาก็จะเลือกเป็นสีที่เราต้องการหรือว่าสีที่เราอยากได้โดยยกตัวอย่างเช่นสีดำทิ้งไว้นะคะ แต่ว่าพี่เจ้าของกระบอกนี้เนี่ยเขามีแนวคิดที่สลับแล้วก็เปลี่ยน ซึ่งมองว่าเอ้ยมันเป็นไอเดียที่เก๋มากๆเลยก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นกันนะคะ พี่เขาเนี่ยจะเลือกโครงพวก part ใหญ่ๆเนี่ยให้เป็นสีเขียวที่ทุกคนเห็นเช่น handguard upper lower แล้วก็ buffer tube เนี่ยให้เป็นสีเขียว ส่วน part เล็กๆ เช่นพานท้าย grip มือพวกเนี้ยพี่เขาจะเลือกเป็นสีดำวิวก็เลยมองว่าโอ้โห กระบอกนี้เนี่ยมีเอกลักษณ์ภาพจำที่แบบโดดเด่นแล้วก็ลงตัวมากๆเลย จนแบบอยากจะตั้งฉายาให้ว่าน้อง The Hulk นะคะ เพราะมันดูแบบแบบสไตล์แบบเขียว The Hulk แล้วก็ดำแบบเท่ดุดันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าของแต่งที่น่าสนใจเนี่ยมีอะไรบ้างไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ส่วนของพานท้ายเลยค่ะทุกคน พานท้ายที่พี่เขาเลือกใช้เนี่ยจะเป็นของยี่ห้อ Magpul รุ่น ซี ที อาร์ สีดำนะคะ เซต Buffer Tube End Plate Castle Nut เนี่ยจะมาเป็นเซตเดียวกันของยี่ห้อ Geissele ค่ะ ซึ่งตัว Buffer Tube เนี่ยเขาจะเป็นสีที่มาจากโรงงานก็คือสี โอ ดี Green ค่ะของ Geissele เลย ในส่วนของ grip มือนะคะ พี่เขาก็ใช้แบบเดิมที่ให้มากับปืนเลยนะคะ ก็จะเป็นของ Magpul รุ่น เอ็ม โอ อี ค่ะ Safety Selector ก็จะเป็นของยี่ห้อ Ergo นะคะ องศาการปรับจะอยู่ที่ สี่สิบห้า องศาค่ะ ตัว Anti Rotation Pin หรือว่ากระดูกหมานะคะ ก็จะเป็นของยี่ห้อ เค เอ็น เอส ค่ะ ปุ่มปลดแมกกาซีนก็เดิมเลยค่ะ ที่มากับปืน เอ อาร์ สิบห้า นะคะ แล้วก็กระบอกนี้นะคะ พี่เขาได้ติดตั้งตัวปลอกแมกกาซีนไปด้วยเนาะก็จะเป็นของยี่ห้อ Lancer ค่ะ จะเป็นรุ่น สอง ชิ้นประกบหน้าหลังนะคะ ในส่วนของ Trigger Guard เนี่ยก็จะเป็นแบบเดิมที่มากับตัวปืนเลยค่ะ แต่ว่าที่ทุกคนเห็นตำแหน่งการติดตั้งมันดูแปลกๆตรงนี้เพราะว่าเขาต้องนำตัว Trigger Guard เนี่ยลงมาติดตั้งร่วมกับตัวปลอกแมกกาซีนนะคะ มันก็เลยดูแบบแปลกตาสักนิดนึงเนาะ ในส่วนของตัว Bolt Release นะคะ พี่เขาก็ได้มีการติดตั้งตัว Magpul Bad Lever ค่ะ ในส่วนของ Dust Cover แล้วก็ Forward Assist นะคะ พี่เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนก็จะเป็นแบบเดิมที่มากับโรงงาน CMMG เลยนะคะ ในส่วนของ Charging Handle ค่ะ ก็จะเป็นของยี่ห้อ Radiant Raptor รุ่น แอล ที ค่ะ ศูนย์หลังนะคะก็จะเป็นของ Magpul M-Bus Pro ค่ะ ในส่วนของ Red Dot นะคะ พี่เขาเลือกใช้เป็นของยี่ห้อ EOTech รุ่น ห้าห้าสาม ค่ะ ก็จะเป็นรุ่น Old School ของ EOTech นะคะ อายุประมาณแบบ สิบ กว่าปีได้แล้วทุกคน ถ้าใครที่เริ่มมายิงปืนในยุคหลังๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเจ้า EOTech ห้าห้าสาม กันมากสักเท่าไหร่นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ Old School แล้วก็แบบดูเท่ดูขลังมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ส่วนของ handguard เลยค่ะทุกคน handguard เนี่ยเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของปืนกระบอกนี้เลย ก็คือของยี่ห้อ Geissele รุ่น เอ็ม เค โฟร์ Federal ขนาดความยาวราง สิบ นิ้วค่ะ จะเป็นรุ่นที่แบบเป็นรุ่น limited เลย จะเป็นรุ่นที่ทาง Geissele เนี่ยเขาผลิตให้หน่วยงาน เอฟ บี ไอ ใช้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะเป็นสีเขียว แต่ว่าทุกคนจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้วิวเคยรีวิวเจ้าราง handguard ตัวเนี้ยน่าจะสัก สอง อี พี ก่อนหน้าค่ะ แต่ว่าจะเป็นรางอีกสีหนึ่งน่าจะเป็นสีแทนค่ะ ซึ่งระบบรางตัวนี้ก็จะเป็นรางระบบ M-Lock ผสมกับ Picatinny ค่ะ ในส่วนของ Accessory ที่พี่เขาเลือกติดตั้งบน handguard นะคะ ก็จะมีตัว Vertical Grip ค่ะ ก็จะเป็นของยี่ห้อ Magpul รุ่น เอ็ม วี จี ระบบ M-Lock นะคะ ตัว Rail Cover ค่ะ ก็ติดตั้งเช่นกันนะคะ ก็จะเป็นของยี่ห้อ Rail Scale ค่ะ ทุกคนคะ ไฟฉายที่พี่เขาเลือกใช้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเซตที่ไฮโซมากๆเลย ไฟฉายที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นของยี่ห้อ Modlite นะคะ ติดตั้งอยู่บนขาแล้วก็สวิตช์ของยี่ห้อ Unity ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเซตไฟฉายที่ไฮโซหรูหรามากๆเลยละค่ะ และสุดท้ายค่ะทุกคนในส่วนของศูนย์หน้านะคะ พี่เขาก็เลือกติดตั้งเป็นของยี่ห้อ Magpul รุ่น M-Bus Pro ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับน้อง The Hulk ของพี่เอก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง Banshee ที่มีเอกลักษณ์การแต่งตกแต่งสไตล์แบบลงตัวมากๆ เท่ดุดันสมกับเป็นฉายา The Hulk มากๆเลยค่ะ วิวว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะอยากเห็นวิวพาน้อง The Hulk เนี่ยไปยิงทดสอบในสนามมาละถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราพาน้อง The Hulk เนี่ยไปวอร์มแล้วก็ไปโหลดกระสุนพร้อมยิงกันเลย พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะทุกคนไป เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Cmmg Banshee เอ็ม เค โฟร์ ขนาด เก้ามิลลิเมตร หรือว่าน้อง The Hulk ของพี่เอกกระบอกนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งกระบอกที่เรียกว่าวิวประทับใจมาก ๆ เลยค่ะกับการรีวิวในวันนี้ พูดถึง feeling การยิงของเจ้า Banshee กระบอกนี้ดีกว่า อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะ ก็คือด้วยระบบการยิงแบบ Radial Delay Blowback เนี่ยของ Cmmg Banshee เนี่ยอย่างที่เห็นในหลายคลิปเนี่ยคือ feeling การยิงเนี่ยเขาจะมีระบบการยิงที่นุ่มนวลซึ่งวิวก็ชอบ Banshee เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พอมาเจอเจ้า Banshee กระบอกนี้เนี่ย feeling การยิงมันก็ดี ทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลย ในส่วนของความยาวของ handguard ค่ะที่บอกไปต้นคลิปนะคะ ก็คือเขาใช้ราง Geissele ที่มีขนาดความยาวราง สิบ นิ้วค่ะ ซึ่งจะเป็นขนาดความยาวรางที่มีขนาดที่พอเหมาะพอดีมากๆเลย ไม่สั้นหรือว่าไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ในเรื่องของน้ำหนักของตัวปืนเนี่ย balance น้ำหนักเนี่ยดีมากๆเลย ไม่หนักหรือว่าไม่เบาจนเกินไป ในมุมมองของวิวเนี่ยปืนที่มีน้ำหนักที่หนักมากเนี่ยมันก็มีข้อดีเหมือนกันค่ะทุกคน แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผู้หญิงหรือว่าวิวเองเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยชอบปืนที่มันมีน้ำหนักมาก เพราะว่าการ carry หรือว่าการเคลื่อนที่เนี่ยหรือว่าการ operate เนี่ยมันก็จะค่อนข้างลำบากแล้วก็ไม่ค่อยคล่องตัวนะคะ แต่ว่าข้อดีของเจ้ากระบอกนี้เนี่ยเขามีน้ำหนักที่ balance ไม่หนักจนเกินไป หรือว่าเบาจนเกินไป ซึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งข้อดีที่วิวประทับใจมากๆเลยค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเจ้าสีของปืนกระบอกนี้ค่ะ อยู่ด้วยกันมาทั้งวันถ่ายคลิปมารีวิวทั้งวันเนี่ยไม่มีวินาทีไหนที่แบบวิวไม่แบบไม่อดเชยชมเจ้ากระบอกนี้เลย คือทุกอย่างมันลงตัวมากค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวสี handguard upper lower สีเขียวเนี่ยแล้วก็พวก part ต่างๆ เล็ก ๆ ที่เป็นสีดำคือมันเป็น two-tone ที่แบบลงตัวลงตัวทุกคน two-tone ที่แบบประทับใจมากๆเลยตั้งแต่เคยรีวิว Banshee มานะคะ พี่เขาเจ้าของเนี่ยโหเลือกของแต่งได้สุดยอดมากๆเลยค่ะ พี่ๆทางบ้านคนไหนที่มีการแต่ง Banshee แบบ two-tone ก็เอามาคอมเมนต์เป็นรูปใต้คลิปได้นะคะเผื่อเป็นการแชร์ไอเดียให้กับเพื่อนๆทางบ้านได้รับชมพร้อมๆกันเนาะพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้วิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ